บ่ต้องดื้อนะ
โดย
นึ่งข้าวนึ่งหยังถามแม่เด้ สร้างอยู่บ่
บ่มีข้าวสารน่ะ
บ่มีข้าวสาร
โดย
เอาแล้วว่าซั่นแม่สิกินหยังกลับมา
แม่กลับมามันก็เอาข้าวสารในบ้านเข้ามาให้
โอ้ยฮู้ภาษาลาวขึ้นหลายเติบเก่งเก่งเก่ง
บ่บ่เก่ง
บ่เก่ง
อีแม่อีแม่อีแม่ฮอดฮอดยามสมืดอืมมันมันจะมายามมืดอีแม่ค่อย
มายามมืดพุ่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็หลายๆท่านที่ถามกันเข้ามา อยากให้เฮาอั่นไปเยี่ยมยามทางน้องนุ้ยน้องเนียมน้องตอมน้องแตมเนาะที่เฮาเคยช่วยเหลือก่อนหน้านี้หั่นเพิ่นอยากเห็นเนาะอยากรู้ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของน้องๆเป็นแนวใดเนาะเฮาก็โอเคมื้อนี้โอกาสดีเฮาก็เลยจะถือโอกาสนี้เข้าไปเยี่ยมยามทางน้องๆเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจะเป็นแนวใดทางน้องๆอะเนาะแล้วก็ อาจะเฮ็ดหยังอยู่ในช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวียกพี่น้องทางชาวบ้านชาวเมืองอยู่เขตของบ่าวลีก็ส่วนหลายตอนนี้เนาะมุ่งใส่เวียกให้การนาเนาะบ่ฮู้ว่าเราจะไปเห็นน้องๆหรือบ่หรือว่า อาจะบ่ได้เห็นเพราะว่าย้านทางทางน้องๆหั้นไปเวียกไปการนำพ่อนำแม่นะแต่เป็นแนวใดเราก็จะลองเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเห็นหรือบ่ก็ตามใจก็อยากเห็นเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเพราะว่ามีหลายคนซะเหลือเกินที่ถามกันเข้ามาเนาะโอเคอ่าตอนนี้เราก็อยู่ในระยะการเดินทางแล้วโอเคเราเดินทางกันแล้วเนาะ น้องมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ อ่าบ้านของน้องนุ้ยพี่น้องเนาะอันนี้เป็นทางหลังเฮือนเนาะโอ้โธ่เป็นธงกว้างพอสมควรเลย เนาะ พอดีว่าฝนตกหากะเซาเนาะบรรยากาศดีดีนะ อันนี้เป็นเฮือนของน้องนุ้ยพี่น้องเนาะ เราจะลองเข้าไปเยี่ยมยามทางน้องๆเบิ่งน้องนุ้ยน้องเนียมเนาะ น้องตอมน้องแต้มเพิ่นจะอยู่หมอกัน เราจะเข้าไปเยี่ยมยามเพิ่น ไปเยี่ยมยามเด็กน้อยเนาะเยี่ยมยามน้องๆเบิ่ง เพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดนเติบ ก็น่าจะมีหลายๆคนคิดฮอดคิดถึง เนาะ บ่ฮู้ว่าจะอยู่เฮือนหรือบ่ แต่ประตูเฮือนนี่เปิดอยู่ก็พี่น้องโอ้เฮือนก็ ทรุดโทรมลงเติบเนาะ สบายดี มีคนอยู่เฮือนบ่ น่าจะบ่มีเนาะพี่น้อง โอ้เนี่ยพอแล้ว นี่ เห็นพอพอน้องนุ้ยแล้วพอน้องนุ้ยไป น่าจะบอกเขาส่งสัญญาณมาบอกเขาว่าไป ไปเอิ้นให้เนาะประมาณนั้นแหละ ไอ้อันนี้อันนี้มันเฮือนที่ว่าน้องตอมกับน้องแต้มอยู่นำนะ ก็คืออยู่นำน้าบ่าว อันนี้เป็นเฮือนของน้องนุ้ยที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นตั้งให้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้มาโดนเติบเลย โอ้มักลิ้นมักลิ้นฟ้ากำลังเป็นพี่น้องเนาะ ตาเอสบายดี เจ้า น้องตองแต้มบ่อยู่ ไปใช่ โอ้มื้อแรงมาบ่ โอ้น้องตอมกับน้องแต้มไปไห้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตอนแรงๆแล้วก็ หน่อยหนึ่งก็น่าจะมาพี่น้อง โอเคเอารอท่า น้องนุ้ยหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ แน่น้องนุ้ยมาแล้วใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่เป็นสาวแล้ว <laughs> นุ่งเสื้อบ่ใหญ่ๆ <coughs> จื้อบ่จื้ออายบ่
บ่จื้อแล้ว
บ่จื้อแล้ว
เออ
โอ้บ่ได้สบายดีกันแม่ไหม
สบายดี
มาสบายดีมอๆพี่งาม
เพิ่นบ่จื้อแล้ว
ๆสบายดี ลองเว้าเบิ่ง
สบายดี
น้องไปหยังมา
เพิ่นไปอิน
ไปลิ้น <laughs> นั่นได้เนียมเด้
เนี่ยบ่ฮู้
บ่ฮู้แม่ดู
แม่เพิ่นไป ไปเฮ็ดข้าวอ่ะ
เอาไปปลูกข้าวติ
เออ
อ๋อ <laughs> ไปจ้างแม่นน่ะ
เออเขา โอ้เพิ่นเจ็บหัวแหวแค่เกมจะขาดแขวอะนะ
อ๋อแขวจิโล้นติ
เออ
<laughs> มันค้อนนั่นน่ะ
เออ
<laughs> โดยเอาว่าจิว่าเออ
โดย
เออจื้อบ่แม่นไผนี่
เบาลี่
แน่ปานนั้นว่าลืม สิไปหยังเดี๋ยวนี้
จะนุ่งเสื้อ
เออไปเปลี่ยนเครื่อง สบายดี อืม
โยง โยง โยงอย่าใครอย่าใส่กันนะเพื่อนจะเกินเอาเตะหลัง ไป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 ครอไปไปไป
เฮ็ดหยังเสี่ยวเครือเสีย
โยงโนโนโนมาจะช่องไหว
เพิ่นบอกพ่อไปเอาเสื้อให้ <laughs>
ใส่กันนะเพื่อนเลยใส่กันตีไว้นะ ตู้หรอ
น้องไปเรียนทางไหนมาหนุ่ย
เพิ่นไปอินหันนานาอันอันเฮือนอียืน
โอ้อ้ายบ่ฮู้แหละไปเฮ็ดมันหยังคือเปื้อนหมด บ่แม่นเปียกน่ะเสื้อน่ะ
อู เพิ่นไปเก็บมะม่วงเลยเพิ่นไปเก็บมะม่วงกับอี อีเบียอันนาอันนั้นลูกบะแทงอันนะ
ได้บ่มะม่วง
บ่ได้
บ่ได้
แกนหนึ่งเพิ่นกินเพิ่นกินเจ็บท้อง
อืมส้มติ
ชมดิบ
<laughs> อันดิบ <laughs> บ่ได้อันสุกซ้ำ
บ่
อ๋อ คือบ่ไปนำแม่
อีแม่เพิ่นอีแม่บ่ให้เพิ่นไป
บ่สร้างปลูกแท้ติ
ไปสั่งปุ๊บ
น้องบ่สร้างแต่มันน่ะ
โดย
ปีนี้จิเข้าปหยังละ
แม่เพิ่นบอกว่ามื้อมื้อหน้าจะให้ใครเข้าเข้าปหนึ่ง
คำว่าหนึ่ง
อืม
ปากภาษาลาวเก่งได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
แหน่ปากเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ฮู้ภาษาลาวขึ้นหลายเติบเก่งเก่งเก่ง
บ่บ่เก่ง
บ่เก่ง
อีแม่อีแม่อีแม่ฮอดฮอดยามสมืดอืมมันมันจะมายามมืดอีแม่คอย
มายามมืดพุ่น
เออ
อืม
โดย
เนียมไปลิ้นทางไหน
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
โอ้ไปหาตัดทอดคือเลยอีแม่อีพ่ออีพ่อไปหามันมันว่ามันว่าเพิ่นไปอยากกระโทษเพิ่นคันกับพ่อเพิ่นก็อีแม่ว่าจังนี่
น่ะ
เออ
<laughs>
เพิ่นเพิ่นว่าอ๋ออีพ่อว่าบ่ต้องเอามันมาเฮือนแล้วมันกลัวหยัง มันพ่อแม่ตัวกลัวหยังว่าจังนี่
น่ะ
คือจะก็เปลี่ยนเสื่องเครื่อง
บ่เปลี่ยนก็ได้มาพี่มา มาพี่มาอ้ายเอาขนมให้มา นี่ไปอาบน้ำ
เอาเงินแดพันกีบ
ฮะ
เพิ่นเอาได้เงินพันกีบ
อืม ไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเอานะ
อ๋อ
เครื่องอันนี้ก็ไปซักเอานะ
โดย โดย
นุ่งมันสะอาดเอาเข้าใจ
โดย เพิ่นจะเอาอีพ่อให้อีให้อีพ่อ
เอา ขอบใจก็เนาะเดียว
ขอบใจ
อ่า
ใจ
อันนี้ของผู้ใด
ของอีพ่อ
อันนี้
ของข่อย ยงยง
เดี๋ยวเอา เอาไปให้แม่ได้แม่กับน้องเนียมแน่
โดยอ่ะ
พอละ
คือพวกมันมันยังสิ มันยังจะปวด
เอา อันนี้เงินสองพันกีบ เอาบ่
เอา
เฮ็ดแนวใดเอา
ขอบใจ
<laughs> ดีใจบ่
ดีใจที่บาลีเอาให้ข่อย
อ่า
ยัง
คำฮู้เด้อ
ตั้งจากปกติ
นุ้ยคำฮู้เด้อบ่ต้องดื้อนะ
โดย
นึ่งข้าวนึ่งหยังถามแม่เด้ สร้างอยู่บ่
บ่มีข้าวสาร
บ่มีข้าวสาร
โดย
เอาเราไปซั่นแม่สิกินหยังกลับมา
แม่กลับมามันก็เอาข้าวสารในบ้านเข้ามาให้
โอ้ยแม่ไปแล้วก็เขาเอาข้าวให้
โดย
แล้วก็เอาข้าวอันมามากิน
โดย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตั้งจากปกติกันมาตัวอยู่จังมั้ง
ตั้งใจเรียนหนังสือนะ
โดย
อืมเอา อ้ายไปหาต้มกับแต้มก่อน
โดย
มา
โดย
ไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องให้มันงามๆเด้อ
โดย
<laughs> เนาะเฮา ไปหาตอมกับแต้ม พอดีว่าเฮือนเขาเจ้ามอกันเนาะพี่น้องเนาะเฮามาแล้วเฮาก็จะมา มาเยี่ยมยามเขาเจ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดนแล้ว โอ้เป็นสาวแล้วตอมเนาะ <laughs> เอาน้องแล้วตอมน่ะ สบายดีไหมตอม
สบายดี
อืมสบายดีครับ
บายดี
เอ้ยคำฮู้นี่แต้มไปทางใด
ไปอยู่ไห้
ไปอยู่ให้บ่มาเลย
ยังบ่มา
เออมื้อแลงก็มาติ
โดย
น้องบ่ไป
ยังบ่ไป
บ่ไปเอาน้องเอาหลาน
โดย
อืม ไปเฮ็ดหยังแต้มไปไห้น่ะไปเสียหญ้าไห้นี่
บ่
ไปลิ้นซิติ
โดย
<laughs> ยังน้อยเนาะ
โดย
นี่ อ้ายเอาขนมมาต้อนมีจักคนเด็กน้อยอยู่นี่
สาม
บ่ต้มแต้มเด้อวันนี้ก่อนเนี่ยสองสามแล้ว
ใจ
เลยเอาไว้ให้ต้มเด้อเออเอาไว้แต้มเด้อแม่น้องบ่มา
บ่
บ่มา
โดย
พ่อก็บ่มา
บ่
อืมครบแล้วขนมครบกันนะ
ครบแล้ว
ครบแท้นับเบิ่งดู
หกอัน
คนมีจักคน
หกคน
แท้
โดย
มีไผได้เอามี
แม่
มีน้องเนาะแล้วก็มีแต้ม
โดย
นะแล้วก็มีน้าบ่าวน้าสาว
แม่
แล้วก็มีผู้นี้แล้วก็มีอีกผู้หนึงอยู่ในเฮือนยังที่ยังผู้ใดบ่ได้เฮาคือยังเห็นผู้หญิงอยู่นี่สองสามคนนี่แหละเอาไว้มันคบกันเนอะ
โดย
เอาถึงสามอันนั้นมันคบกันขอบใจมันนะ
ขอบใจ
อ่าเอาน้องช่วยน้าบ่าวน้าสาวนะ
โดย
ให้เพิ่นไปเฮ็ดให้มันน่ะเสียหญ้าให้เนาะน้องยังเฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่
โดย โดย
อ่าเอาอ้ายกลับก่อนเนอะ
โดย
บ่ต้องดื้อเนอะฟังความเขาเจ้านะ
โดย
อ่าอ้ายกลับก่อนมื้อหน้าอ้ายมาสิมาลิ้นนำใหม่ <laughs> บ่เห็นแต้มนะมื้อนี้เนาะแต้มไปไปให้ยังบ่มาเทื่อไกลบ่ให้นะ
บ่ไกล
บ่ไกลเฮ็ดหลายบ่เพิ่นเฮ็ดหลายบ่
บ่เฮ็ดหลาย
กว้างบ่ กว้าง
บ่กว้าง
บ่กว้างมา
ปี
ยังเทื่อเนาะกลับกันเด้อโดยอ๋อเว้าดูเป็นบ่
ด้วย
อ่า <laughs> กลับกันนะแต้มนะกลับกันหน่อยอืมเปลี่ยนเครื่องแล้ววันนี้นะตามน้ำเลยเนอะ
เอ
<laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับครั้งนี้เฮาก็ได้มาเยี่ยมยามทางน้องนุ้ยน้องตอมน้องแต้มเนาะแต่ว่าน้องแต้มมันไปให้น้ำเขาเจ้ายังบ่มาเทื่อก็เลยบ่ได้เห็นก็เห็นแต่นุ้ยกับอ่าน้องตอมน้องตอมมันอยู่เฮือนเพราะว่าเพิ่นนั่นเพราะว่าน้องหันต้องได้เอาน้องเอาหลานเนาะให้ทางผู้ใหญ่หันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ต้องได้เจแบบที่เฮาเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ดีช่วยกันเอาน้องเอาหลานแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเวียกเพราะว่าก็อาศัยอยู่นำเพิ่นเด้เนาะก็ต้องได้เฮ็ดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าใหญ่มาก็จะจะได้ไปช่วยแต่ว่านี่ก็ยังน้อยอยู่ก็ช่วยเวียกช่วยการยังบ่ได้ก็ช่วยแบบนี้ก็พอเบาแฮงให้ผู้ใหญ่ได้ทำมาหากินได้หยังมาก็มาสู่คบสู่กินเนาะก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนก็คือสิอ่าหายคิดฮอดคิดถึงทางน้องๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นทางน้องเนียมกับน้องน้องแต้มเนาะก็เสียดายคือกันเฮาก็บ่ได้เห็นโดนคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็อยากเห็นอยู่อยากให้ทุกคนได้เห็นนำกันแต่ก็ดีใจที่เฮาได้ถามข่าวถามข่าวนำเพิ่นเนาะก็บ่มีผู้ใดเป็นหยังผู้ใดก็สุขภาพสุขภาพแข็งแรงเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็เอามาฝากมาตอนทุกคนนะครับส่งนำกันเพียงส่ำนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี